ตอนนี้เขาก็ใส่ผักไปแล้วนะจ๊ะใส่ผักอีตูใส่ต้นหอม ตอนนี้ยังโมหูนะจ๊ะยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ อ่ะคนหน่อยนะคะคนก่อนคนให้เข้ากันก่อนเราจะได้รู้ว่าคืออะไร จ๊ะเอ๋อะไรเอ่ย โอ้ อูหน่อไม้ใส่หมูสามสั้นแล้วก็ใส่กระดูกอ่อนน้ำ โอ้
อ่ะมาฟังพี่มาฟังพี่ประเด็น
วันนี้เดี๋ยวสามีเขาจะไปอัดรายการโจ๊กตัดโจ๊กก็เลยห่อกับข้าวไปกินที่รายการ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ข้าวเหนียวกับ
เหนียว
เออหนึ่งหนึ่งข้าวเหนียวไปพร้อมอันนี้แบบ
หนึ่งข้าวเหนียว อืม
บ่เชื่อว่าห่อไปได้จังใดนี่เอาคือเอาไปหลายอย่างแถยังเนี่ยนี่
อืม ตำบักหุ่งตำบักหุ่งบ่ขาดบ่ได้ครับอืม้
โอ
แต่ที่ขาดบ่ได้คือต้องใส่นี่แหละครับนี่
น้ำปลาร้าเอ็ม
ปึ๊บอืม
ยู เอ็ม อืมเอา
โอ้ยหาขวมึงลืมเปิด
แหม่คือไปคือไปจ่อหูเอาสัน
อืมเรียบร้อย
อืมบักเขือนี่คืออลังการแต่คะ
ครับ ใส่เลยครับ
โอ้ย
อืม
ท่านบ่เผ็ดนี่บ่แมนเนาะ
แมนครับ
อือหือ
อ่ามีเพชรตลอดกินจืดพอได้กินจืดท้องเสียครับ
พุ่นน่ะ อยู่ข้างหลังนี่คือบ่ต้องตกใจนะคะข้างหลังพุ่น
โอ้นะฮะ
เอ็ม ยู เอ็ม ล้วนๆค่ะ มะกอกก็มีจัง
มะกอกก็มีมะเงกก็มี
อืม อย่าฟ้าวค่ะอย่าฟ้าวค่ะอ๋ออ่าได้ได้ค่ะอันนี้ก็สงสัยเพิ่นสิกินรอบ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 เย็นรอบเย็นเนาะ
รอบแรกรอบแรก
รอบแรงเพิ่นห่อไปสองอย่างอันนี้มี เส้นข้าวเปียกเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามจะห่อไปที่
ข้าวเปียก
อัดรายการค่ะ
เลือด
ใส่เลือดเลือดหมู
เลือดหมู
โอ้ยปานว่าที่ย้ายบ้านเนาะเตรียมเสบียงไป
ซีนทอดนั่น มีซีนทอดนั่นนี่
แล้วก็มีซีนน้ำค่ะอันนี้เนื้อทอดนะคะหรือว่าซีนทอด หุ่น ชับ ยังไงละบาทเนี่ย
อยู่ อยู่เลย
ได้เล่นมั้
นะครับ
อืม เอาเดี๋ยวฟังนั่นห่อเดี๋ยวจะมาเบิ่งฟังนี่ก่อนเด้อ
ไปฟังพุ่นเลย
โอ้ยฟังนี่คือเป็นจัด ปาด
เอาอีกวะ
มันสิมัดได้บ่ล่ะ
เอาไปเพิ่มมาครับ
เออเอาอีกเอาเอาอีกถุงนึงน่ะดิ
คนพอแล้วพอแล้วถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนั่นแหละ
โอ้ยกินจากคนค่ะนี่คือห่อหลายแท้
กินประมาณเจ็ดคนน่ะ
เจ็ดคน เขาบ่เขาไม่มีซื้อเขากินเองบ่เฮ้ยยังไง
มีอยู่แต่ว่าเขาบ่แซ่บเขา
อื
เขากินเป็นระยะอยู่นะ
ม อืม นี่ก็ห่ออันนั้นก็ห่อ เหลือก้นโคกให้เสียมนึง
มากวดออก
เออเดี๋ยวขวดเอาเองดอกโอ้ยแบบนี้ละ ตำไปกินข้างนอก แต่ว่าเหลือให้เมียซ้ำนี่แหละค่ะเนี่ย เหลือให้เมียซ้ำนี่ก้นโคกก็เอิ้นขูดเอาแล้ววะขูดเอาเพิ่นว่า
คนพก
คุณ ห่อไปแล้ว คุณเสบียงไปอัดรายการแค่ไปอัดรายการนะคะ
อย่าเรื่องหุงเขามันแซ่เขาไปแล้ว
อ้าว ไปทำไม
ไฟฟ้าไฟฟ้าของเรา
โอ้ย วุ่นวายหลายก็ลืมหอดหุงเข่าวันนี้ หนึ่งเข่าแล้วก็ลืมหุงเข่า เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งได้ว่าเสร็จแล้วเสร็จพร้อมแล้วเป็นจังได อ้าวรถมารับแล้วนะคะดูเสบียง เยอะแยะไปหมดเลยเอาไปไว้ไว้ไม่หิวซอยกันเลย นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะแปดรายการอะไรคะ
โจจ่าโจ
เหมือนเด็กเนาะห่อเด็กก็ห่อนมห่ออะไรนี่ห่อกับข้าว ห่อห่อตำมะฮุ่งมันไหม
ไปกันนะจ๊ะ
ไปแล้ว